กราบเรียนประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมพลเอกอกนิษฐ์ หมื่นสวัสดิ์ สมาชิกวุฒิสภา ประธานคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดิน ขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังผู้ที่มาชี้แจง เกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดินดังนี้ครับ ภายใต้หน้าที่และอำนาจ ตามรัฐธรรมนูญ คณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดิน ได้ดำเนินการติดตามเสนอแนะ และเร่งรัดการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดิน ตั้งแต่แผนฉบับเดิมนะครับซึ่งกำหนดไว้ว่า อาจจะมี 6 ประเด็นในการปฏิรูป ในต้นปี 2562 นะครับต้นปี 2562 คณะกรรมาธิการ ได้เดินทางไปยังกระทรวงต่างๆทั้ง 19 กระทรวงนะครับได้เชิญข้าราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะปยป.กระทรวง เข้ามาร่วมประชุมรับฟังคำชี้แจง นะครับ1 ปีถัดจากนั้น ก็ได้เชิญปยป.กระทรวงทั้ง 19 กระทรวง มาที่สภาแห่งนี้มาร่วมประชุมคณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อติดตามว่าใน1 ปีที่ผ่านมานี้แต่ละกระทรวงได้ดำเนินการ มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างในการปฏิรูประบบบริหารราชการแผ่นดินของแต่ละกระทรวง สิ่งที่ค้นพบ นะครับและคิดว่า ยังไม่มีใครพูดถึง ก็คือ ทั้ง 19 กระทรวงปยป.กระทรวงมีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลบ่อยมาก นะครับบางกระทรวงมีคนไม่เพียงพอที่จะปฏิบัติงาน ดึงคนจากที่นู่นที่นี่มานั่งทำตรงนี้เพราะฉะนั้นทำให้การปฏิรูป ของกระทรวงต่างๆเนี่ย ขาดความต่อเนื่องนะครับแล้วก็เกิดความล่าช้าเกิดขึ้นนะครับ จากเหตุการณ์แพร่ระบาดของ โรคโควิด -19 เราได้มีการปรับแผนการปฏิรูปประเทศตามที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ งานที่ คณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินต้องติดตามนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับจาก 6 กลยุทธ์เหลือ 5 กิจกรรมปฏิรูป กิจกรรมปฏิรูปที่ 1 ปรับเปลี่ยนรูปแบบการบริหารงานและการบริการภาครัฐไปสู่ระบบดิจิทัล กิจกรรมที่ 2 จัดโครงสร้างองค์กร และระบบงานภาครัฐให้มีความยืดหยุ่นคล่องตัว และเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ กิจกรรมที่ 3 ปรับเปลี่ยนการบริหารทรัพยากรบุคคล ภาครัฐ สู่ระบบเปิด เพื่อให้ได้มาและรักษาไว้ซึ่งคนเก่งดี และมีความสามารถอย่างคล่องตัว ตามหลักคุณธรรม กิจกรรมปฏิรูปที่ 4 สร้างความเข้มแข็งในการบริหารราชการ ในระดับพื้นที่ โดยการมีส่วนร่วมของประชาชน กิจกรรมที่ 5 ขจัดอุปสรรคในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ และการเบิกจ่ายเพื่อให้เกิดความรวดเร็ว คุ้มค่าโปร่งใสปราศจากการทุจริต ในช่วงที่ผ่านมานะครับ คณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดินได้เชิญ หน่วยงาน ภาครัฐที่เกี่ยวข้อง กับกิจกรรมการปฏิรูปทั้ง 5 กิจกรรมนี้ นะ มาร่วมหารือกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวง เศรษฐกิจ ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล สำนักงานพัฒนา ข้าราชการพลเรือนนะครับ ในขณะเดียวกันคณะกรรมาธิการนี้ได้เดินทาง ลงพื้นที่เพื่อติดตามเสนอและเร่งรัด ไปจังหวัดต่างๆนะฮะขณะนี้ได้เดินทางมาแล้วทั้งหมด19จังหวัด นะครับ ไป19จังหวัดเราได้เห็นว่า ข้าราชการในจังหวัด มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องแผนการปฏิรูปมากน้อยเพียงใดนะครับ พบว่า จังหวัดส่วนใหญ่19จังหวัดที่ไปนี้นะครับ ส่วนราชการเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวเรื่องการปฏิรูปประเทศด้านนี้น้อยมากนะครับ ประเด็นต่างๆนะที่ได้พบนะครับ ก็จะ ได้ให้นะพลเรือเอกศักดิ์สิทธิ์เชิดบุญเมือง ท่านว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประเสริฐปิ่นปฐมรัตน์ นำเสนอ ถามว่า ประเด็นต่างๆที่พบเนี่ยนะครับในฐานะผู้ชี้แจงที่ต้องรับผิดชอบเนี่ยนะครับ จะมีแนวทางอย่างไรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คณะกรรมาธิการการบริหารราชการแผ่นดิน มองว่า ปฏิรูปแล้วจะต้องเป็นภาครัฐของประชาชนเพื่อประชาชนครับก็ขอเรียนเชิญ ท่านถัดไปเลยครับท่านพลเรือเอกศักดิ์สิทธิ์ เชิดบุญเมืองครับ